ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธ.ก.ส.รับสมัครบุคคลภายนอกเพื่อเป็นพนักงานจำนวน 250 อัตรา เงินเดือน 15,000 บาท โดยไม่ต้องผ่านภาคกและมีวุฒิปริญญาตรี รับสมัครทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่วันที่ 24 ถึง 31 พฤษภาคม 2566 นี้ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้สู่ฝันข้าราชการไทย พาท่านผู้ชมไปที่ธนาคารธ.ก.ส.ซึ่งเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ท่านใดที่กำลังมองหาอาชีพที่มั่นคง มีความก้าวหน้าในสายงาน แนะนำให้ดูคลิปนี้เลยครับ ประกาศธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เรื่องการรับสมัครบุคคลภายนอกเพื่อเป็นพนักงานการเงินระดับ 4 ปฏิบัติงานประจำสาขาและสำนักงานธ.ก.ส.จังหวัดปีบัญชี 2566 โดยตำแหน่งที่เปิดรับสมัครครับเป็นตำแหน่งพนักงานการเงินระดับ 4 จำนวนความต้องการประมาณ 250 อัตรา เงินเดือนเริ่มต้นที่ 15,000 บาท ด้านหน้าที่ความรับผิดชอบครับก็คือปฏิบัติงานด้านการเงินการธนาคาร ทั้งเงินฝาก เงินกู้ตามผลิตภัณฑ์ งานรายได้จากค่าธรรมเนียมและค่าบริการ บริการด้านการเงินการธนาคารแก่ลูกค้า และธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์ รักษาเงินสดในความรับผิดชอบตามที่กำหนด จัดทำและรวบรวมเอกสารที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนจัดทำรายงานผลการดำเนินงาน ประสานงานกับบุคคลหรือส่วนงานอื่นภายในธนาคาร เพื่อสนับสนุนแลกเปลี่ยนข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติงาน ประสานและสร้างความสัมพันธ์อันดีกับบุคคล หรือส่วนงานภายนอกธนาคารเพื่อขยายโอกาสทางธุรกิจต่อไป ประมาณการจำนวนที่ธนาคารต้องการประมาณ 250 อัตรา โดยเป็นการประมาณการความต้องการ 2 ปีในภาพรวมของธนาคาร ซึ่งอัตราว่างของแต่ละภูมิภาคจะขึ้นอยู่กับรอบการบรรจุของพนักงานใหม่ของธนาคาร แบ่งเป็น 4 ภูมิภาคประกอบด้วย ภูมิภาคแรกครับ ภาคเหนือประกอบด้วยจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แม่ฮ่องสอน เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน พิษณุโลก ตาก เพชรบูรณ์ สุโขทัย อุตรดิตถ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี กำแพงเพชร และพิจิตร ภูมิภาคที่ 2 ครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบด้วยจังหวัดขอนแก่น อุดรธานี หนองคาย หนองบัวลำพู เลย สกลนคร นครพนม มุกดาหาร กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด มหาสารคาม บึงกาฬ นครราชสีมา สุรินทร์ ชัยภูมิ บุรีรัมย์ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ ยโสธร และอำนาจเจริญ ภูมิภาคที่ 3 ครับ ประกอบไปด้วยภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันตก มีจังหวัดกรุงเทพมหานคร พระนครศรีอยุธยา สระบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี ชัยนาท นนทบุรี ปทุมธานี อ่างทอง ชลบุรี ฉะเชิงเทรา นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว สมุทรปราการ ระยอง จันทบุรี ตราด ราชบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม ภูมิภาคสุดท้ายครับก็คือภาคใต้ ประกอบไปด้วยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ สงขลา นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง ปัตตานี ยะลา นราธิวาส และสตูล ต่อมาเรามาดูคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งนี้กันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง คุณสมบัติแรกก็คืออายุไม่เกิน 35 ปีบริบูรณ์นับตั้งแต่วันที่ 31 พฤษภาคม 2566 2. ต้องสำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่าจากสถาบันการศึกษาที่กพ.รับรอง ภายในวันที่ 31 พฤษภาคม 2566 โดยปริญญาบัตรหรือใบรายงานผลการศึกษา ระบุว่าเป็นสาขาวิชา วิชาเอก โปรแกรมวิชา แขนงวิชา ตามที่ธนาคารกำหนดดังนี้ 2.1 ครับ ด้านการบัญชี บัญชีต้นทุน ระบบสารสนเทศทางการบัญชี บัญชีเพื่อการจัดการการสอบบัญชี บัญชีแบบบูรณาการ บัญชีเพื่อการวางแผนและควบคุม บัญชีการเงิน บัญชีบริหาร การตรวจสอบภายใน หรือ 2.2 ครับ การเงินการธนาคารบริหารการเงิน การเงินธุรกิจวิศวกรรมการเงิน การเงินประยุกต์ การเงินและการลงทุน บริหารการเงินและการธนาคาร บริหารการเงินและการคลัง การลงทุนและการจัดการความเสี่ยงทางการเงิน การธนาคารและธุรกิจการเงิน การเงินและการธนาคารระหว่างประเทศ การจัดการการเงิน การเงินเชิงปริมาณ การเงินและการคลัง การธนาคารระหว่างประเทศ เศรษฐศาสตร์ เศรษฐศาสตร์การเงิน เศรษฐศาสตร์การคลัง เศรษฐมิติ เศรษฐศาสตร์การเงินและการคลัง เศรษฐศาสตร์การเงินและการธนาคาร การเงินและเศรษฐศาสตร์ เศรษฐศาสตร์และการเงินระหว่างประเทศ โดยทุกท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมในไฟล์ที่ผมจะแนบไว้ในรายละเอียดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ การรับสมัครนะครับผู้ที่สนใจและมีคุณสมบัติครบถ้วนถูกต้องตามประกาศของธนาคาร สามารถสมัครผ่านเว็บไซต์ โดยลิงก์สมัครนะครับผมจะแนบไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนี้เลยนะครับ โดยให้ทุกท่านระบุตำแหน่งที่ต้องการสมัครเป็นพนักงานการเงินระดับ 4 ระบุประเภทบุคคลภายนอก โดยเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 24 ถึง 31 พฤษภาคม 2566 สมัครได้ตลอด 24 ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการ ยกเว้นวันสุดท้ายครับปิดรับสมัครภายในเวลา 16:30 น.โดยทุกท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากไฟล์ประกาศที่ผมจะแนบไว้ในรายละเอียดใต้คลิปนี้เลยนะครับ หากมีข้อสงสัยประการใดก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้สู่ฝันข้าราชการไทยก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอให้โชคดีกับการสอบ สวัสดีครับ